สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ เอ็มบัปเป้ ให้ค่าประสบการณ์มากกว่าเงิน และยูเวนตุสจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะต่อหนึ่งซีซั่นแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของกัลโช่ เซเรียอา อิตาลี คีลิยัน เอ็มบัปเป้ แนวรุกตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงเผยว่าเขาให้ค่ากับประสบการณ์มากกว่าเงิน โดยดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสกำลังจะหมดสัญญากับทัพปารีเซียงหลังจบซีซั่นนี้ และยังไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาแต่อย่างใด ซึ่งเขาตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายซบเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้า โดยฤดูกาลที่แล้วนะครับ ทัพรถบังโกสได้ยื่นข้อเสนอซื้อดาวรุ่งรายนี้ถึง สองร้อย ล้านยูโร แต่ทีมยักษ์ใหญ่แดนน้ำหอมปัดข้อเสนอนี้ทิ้ง ทำให้ทีมเมืองหลวงจากสเปนล้มเลิกดีลนี้ไป และรอให้สัญญาของเอ็มบัปเป้หมดลงในซัมเมอร์ และล่าสุดนะครับ เอ็มบัปเป้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเห็นประสบการณ์สำคัญกว่าเม็ดเงิน และต้องการอะไรที่แตกต่างในชีวิต ซึ่งนั่นอาจมีความหมายเป็นในเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวก็เป็นไปได้นะครับ โดยเอ็มบัปเป้ได้บอกว่าความสัมพันธ์ของมนุษย์มันน่าหลงใหลมากกว่าเงิน มันคือประสบการณ์ชีวิตที่มีความหมายมากกว่าการทำเงิน สิ่งที่ผมต้องการมากกว่าสิ่งอื่น คือการค้นพบ การเดินทาง การได้เจอผู้เล่นใหม่ๆ และวัฒนธรรมที่แตกต่าง ผมเฉยๆกับเงินนะ ผมรู้ว่ามันสำคัญ ผมแฮปปี้ที่มีมัน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผลักดันตัวผมในทุกๆวัน ยูเวนตุสจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะต่อหนึ่งซีซั่นแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของกัลโช่ เซเรียอา อิตาลี ยูเวนตุสชุดปัจจุบันเป็นทีมที่มีค่าใช้จ่ายด้านค่าเหนื่อยต่อหนึ่งซีซั่นสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลี หลังจากฤดูกาลนี้พวกเขามีค่าใช้จ่ายด้านค่าเหนื่อยรวมกันแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หกพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งการปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้ยูเวนตุสมีผลงานแย่ลงไปด้วย โดยตอนนี้นะครับ พวกเขาอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนน ด้วยผลงาน ยี่สิบแปด แต้ม จากการลงเล่น สิบเจ็ด นัด ตามหลังนาโปลีทีมอันดับที่ สี่ อยู่ แปด แต้ม และโดนอินเตอร์มิลานที่เป็นจ่าฝูงทิ้งห่างไปถึง สิบสอง คะแนน ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้จำนวนค่าเหนื่อยโดยรวมของยูเวนตุสชุดปัจจุบัน สูงขนาดนั้นเป็นเพราะมีนักเตะ เจ็ด คนที่ได้รับค่าเหนื่อยเกินสัปดาห์ละ หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ เจ็ด ล้านกว่าบาท โดยคนในกลุ่มนั้นนะครับประกอบไปด้วย มัตไทเดลิก เปาโล ดีบาล่า อารอน แรมซี่ อาเดียน ราบิโอ เลโอนาร์โด โบนุชชี วอชเซียส เชสนี และอเล็กซานโด ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ